สวัสดีครับ ผม HENG KDM นะครับ คลิปวิดีโอนี้ผมก็จะมาอธิบายนะครับว่าวิธีการใช้เครื่องมือ Gold hunter หรือว่าหลายๆคนเนี่ยที่นำไปใช้นะครับสำหรับการเทรดทองคำนะครับวันนี้เนี่ยมีหลักการอะไรบ้าง แล้วก็มีวิธีการใช้งานอะไรบ้าง เบื้องต้นนะครับผมจะแยกให้เพื่อนๆได้เห็นความชัดเจนก่อนว่าตัวของ template กับตัวของ indicator เนี่ยแตกต่างกันยังไง สมมุติว่าเพื่อนๆที่มีเครื่องมือ Gold hunter อยู่แล้วนะครับ กดเพิ่มเข้ามาอ่ะสิ่งที่มันเห็นเลยเนี่ยนะฮะความแตกต่างเลยนะครับจาก indicator ทั่วๆไปเนี่ยเขาจะขึ้นสัญญาณ sell นะครับแล้วก็ขึ้นสัญญาณ buy ขึ้นมา ซึ่งถ้าเกิดว่าเป็นตัวของ indicator ทั่วๆไป ไม่ว่าจะเป็น indicator ยอดฮิตเลยที่หลายๆคนก็ใช้งานไม่ว่าจะเป็นตัวของ Relative Strength Index Stochastic นะครับ เอ็ม เอ ซี ดี ค่า moving average ต่างๆ เขาจะไม่ได้ขึ้นเป็นสัญญาณ sell หรือว่าเป็นสัญญาณ buy อะไรให้เรานะครับ เราต้องมาจำลอง เราต้องมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของการใช้ technical นะครับ แล้วจะออกแบบตัวของ Trade Setup ที่เป็นของตัวเอง ซึ่งการออกแบบตัวของ Trade Setup นะครับ เราก็ยังต้องคงต้องใช้ในเรื่องของประสบการณ์ เรายังคงต้องใช้ในเรื่องของระยะเวลาในเรื่องของการเรียนรู้ว่าเราเองจะเป็นคนที่ชอบเทรดในหน้าเทรดที่เป็นแบบไหนเมื่อเปรียบเทียบกับตัวของ sentiment ตลาดเป็นเทรนด์หรือเปล่า เป็นภาพที่เป็น sideway หรือเปล่า เราก็ต้องมากรองทุกอย่างแล้วก็ต้องนำมาตัดนำมา cross กัน แล้วก็เราก็จะเห็นว่าตรงนั้นนะคือ trade setup ของเรา แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆที่ไม่ได้โฟกัสนะครับ ไม่ได้แบบติดตามไม่ได้ flow ไปกับตลาด ไม่ได้เฝ้าจอเนี่ย มันก็อาจจะมีบางครั้งหรือหลายๆ ครั้งเลยนะฮะที่มันเกิดขึ้นไปแล้วอ่ะเราเองก็ไม่ทันแล้วนะฮะแล้วก็ต้องมารอใหม่ต้องมาติดตามใหม่ ถ้าโยกกลับมานะครับเปลี่ยนกลับมาในเรื่องของ template นะฮะก็คือถ้ามันขึ้นเงื่อนไขที่ได้ถูกวางเอาไว้ได้ถูกเขียนเอาไว้ตาม logic ที่ได้วางเอาไว้เขาก็ขึ้นสัญญาณ sell ให้เราเลย แล้วก็ขึ้นสัญญาณ buy ให้เราเอง ทีนี้เนี่ยสิ่งที่เราต้องทำมีอะไรบ้างอ่ะเดี๋ยวมาดูกัน สิ่งที่ต้องทำก็คือการเข้าสัญญาณตามออเดอร์นี่คือเรื่องแรก สอง คือการกรองสัญญาณด้วยตัวเองนะการกรองสัญญาณด้วยตัวเองเนี่ยผมจะพูดในลักษณะที่เมื่อสัญญาณเกิดขึ้นทุกครั้ง เราไม่ได้เข้าตามทุกครั้งนะเมื่อสัญญาณเกิดขึ้นทุกครั้งเราไม่ได้เข้าตามทุกครั้งต้องบอกว่าตัวของ logic เนี่ยมันอาจจะเกิดประสิทธิภาพสูงสุดณช่วงสภาวะใดสภาวะหนึ่งเท่านั้น แต่สำหรับผมผมสามารถใช้ได้ในทุกช่วงสภาวะเลย แต่เพียงแค่ว่ามันจะต้องมีในเรื่องของการกรองสัญญาณนะครับหนึ่งชั้นนะแค่นั้นเอง ไม่มีอะไรเลย แค่การกรองสัญญาณด้วยตัวเองง่ายๆนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกัน สาม ก็คือการตั้งระยะความเสี่ยงกับระยะความคุ้มค่านะฮะสรุปอีกครั้งก็คือ สาม ขั้นตอน หนึ่ง เข้าตามสัญญาณ สอง คือกรองสัญญาณ สาม คือตั้ง ที พี เอส แอล เท่านั้นเลยให้ใช้ได้ในทุกสภาวะ จริงๆ เราจะต้องนั่ง มาเรียนรู้นะครับต้องหาประสบการณ์ในเรื่องของการวางตัวของ setup ด้วยตัวเองแต่ถ้าเกิดว่าเป็นตัวของ template แบบนี้โอเคขึ้น sell ทำตามเงื่อนไขหนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สามแค่นั้นเลยส่วนในเรื่องของวิธีนะฮะในการกรองสัญญาณด้วยตัวเองง่ายๆนะฮะผมจะยกตัวอย่างให้กับเพื่อนๆแบบนี้นะถ้าเราเห็นบนหน้าจอนะฮะถ้าเราเห็นบนหน้าจอเนี่ยจะมีเส้นด้านบนนะครับจะมีเส้นตรงกลางนะฮะแล้วก็จะมีเส้นด้านล่างนี่ทั้งหมดเนี่ยจะมีอยู่สามเส้นกรณีที่เราจะเข้า sell สัญญาณ sell ที่เกิดขึ้นจะต้องอยู่เหนือเส้นด้านบนสัญญาณ sell ที่เกิดขึ้นนะครับในการที่เราบอกว่าเฮ้ยตรงนี้แหละมันเข้าในตัวของเงื่อนไขที่เราได้กำหนดเอาไว้นะฮะวิธีง่ายๆคือ sell ที่เกิดขึ้นต้องอยู่เหนือเส้นด้านบนไม่ว่าจะเป็น time frame อะไรก็แล้วแต่ซึ่ง time frame นะฮะที่เราใช้ก็จะมีด้วยกันสาม time frame ก็คือ time frame อ่า เอ็ม ห้า เอ็ม สิบห้า นะครับมี time frame เอ็ม สามสิบ และ time frame นะครับหนึ่งชั่วโมงเราใช้ประมาณสี่ time frame เท่านั้นนะครับก็จะมี เอ็ม ห้า นะครับ เอ็ม สิบห้า เอ็ม สามสิบ แล้วก็หนึ่งชั่วโมงนะครับเอาเราหากันถึงเรื่องของจุดเข้าก่อนเดี๋ยวจุดออกเราคุยกันอีกทีหนึ่งจุดเข้าต้องถ้าเป็น sell นะจะต้องอยู่เหนือเส้นด้านบนนะครับถ้าเป็น buy นะฮะถ้าเป็น buy กรณีที่เป็น buy นะกรณีที่เป็น buy จะต้องอยู่เหนือโอ้ย buy นี่ต้องแต่ตรงนี้เลยนะ buy จะต้องอยู่ต่ำกว่าเส้นด้านล่างนะครับถ้าเป็น buy นะจะต้องอยู่ต่ำกว่าเส้นด้านล่างหรือสัมผัสแบบนี้ถือว่าใช้การได้ sell ต้องอยู่เหนือเส้นด้านบนเห็นไหมฮะอ่า sell ต้องอยู่เหนือเส้นด้านบน buy ต้องอยู่ต่ำกว่าเส้นด้านล่างนี่เห็นไหมฮะเพราะนั้นเนี่ยนะฮะอะไรก็แล้วแต่ไม่ว่าจะเป็น sell ไม่ว่าจะเป็น buy อยู่ตรงกลางแบบนี้นะครับเราจะไม่ใช้นะฮะนะไม่ว่าจะเป็น sell หรือจะเป็น buy แต่ต่อให้ว่าเป็น sell แล้วก็บอกเฮ้ยอาจารย์ครับผมเสียดายมากสัญญาณที่ขึ้น sell ตรงนั้นน่ะมันไม่ได้เข้าเงื่อนไขครับแต่ว่ามันก็ลงมาอยู่เหมือนกันสิ่งที่ผมอยากจะแนะนำหรือเราจะใช้ตรงนี้เป็นข้อควรระวังเลยเนี่ยนะฮะก็ถือว่าใช้ได้สิ่งที่ผมอยากจะแนะนำก็คือว่าถ้าเราได้มีแผนเราได้มีเงื่อนไขเราได้มีกระบวนการเราได้วาง process เอาไว้เรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับผมอยากจะให้ทุกคนเนี่ยนะครับได้ทำตามระบบทำตามเงื่อนไขแล้วเรื่องของการเทรดของเราเนี่ยนะครับเราจะสามารถพูดได้อย่างเต็มปากว่าเฮ้ยมันคือระบบนะเราทำตามระบบนะนะครับผลของกำไรขาดทุนที่ออกมาเนี่ยนะครับก็ให้มันเป็นไปตามระบบซึ่งระบบที่ได้วางไว้เนี่ยนะฮะตรงกลางไม่เอาเรามาสังเกตกันอีกทีว่าถ้าเรา sell ตรงกลางนะครับจะเป็นยังไงบ้างนี่นะฮะถ้าเรา sell ตรงกลางก็จะเป็นแบบนี้ไงนะฮะถ้าเรา sell ตรงกลางอีกล่ะตามสัญญาณที่เกิดขึ้นเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้ไงนะเพราะฉะนั้นเนี่ยสัญญาณนะครับที่เป็น buy ด้านล่างและเป็น sell ด้านบนที่ผมได้ยกตัวอย่างให้กับเพื่อนๆเนี่ยผมคิดว่าตรงนี้นะครับมันยอดเยี่ยมที่สุดแล้วนะมันยอดเยี่ยมที่สุดแล้วไม่ต้องไปแบบเออวางอะไรเพิ่มเติมนี่แค่นี้เองเห็นไหมฮะแล้ว max profit นะฮะ max profit เลย max profit เลยนะ buy เนี่ย position buy ถ้าดึงมาเลยเนี่ยแบบ max เลยนะมันจะได้อยู่ที่ประมาณ สี่ พันหกร้อย จุด นะฮะ สี่พันหกร้อย จุดถือว่าไม่น้อยนะ ถือว่าไม่น้อยนะ แล้วถ้าเป็น sell ล่ะ ถ้าเป็น sell แบบนี้ลงมานะครับ เอา Max Profit ด้วยเช่นเดียวกันนะ Max Profit ด้วยเช่นเดียวกันนะ จะอยู่ที่ประมาณ สองพันเจ็ดร้อย จุดนะ ถือว่าไม่น้อยนะฮะ ถือว่าไม่น้อยนะ ใน ในตัวของ Time Frame หนึ่ง ชั่วโมงในสัญญาณที่เกิดขึ้น แบบนี้นะฮะ ง่ายๆเลยอีกครั้งนะครับ sell บน buy ล่าง ตรงกลางไม่เอา แล้วทีนี้ตัวของระยะ ที พี ล่ะ ในตัวของระยะ ที พี เนี่ย ผมจะแบ่งออกเป็น สาม step แล้วกัน ผมจะแบ่งออกเป็น สาม step ซึ่ง step ที่ผมพูดถึงเนี่ย มันจะแบ่งประเภทตามความง่ายกับแบ่งประเภทตามความยากแล้วกันนะครับ มันก็จะเรียงลำดับเลย หนึ่ง สอง สาม นะครับ step ที่ หนึ่ง เวลาที่เรา sell นะ เวลาที่เรา sell เนี่ย เราสามารถปิดด้วยตัวเองนะครับ close position ทำกำไรด้วยตัวเองก็คือบริเวณเส้นตรงกลาง ตรงบริเวณเส้นตรงกลางแบบนี้นะครับ เราสามารถ close position เราสามารถปิดออเดอร์ด้วยตัวเองได้เลย ถ้าเป็น sell แบบนี้ ระยะจะได้ประมาณนะ เอาประมาณนะ ระยะก็จะได้ประมาณตรงนี้ก็คือจะประมาณ หนึ่งพันหกร้อย จุดนะ นี่คือประมาณ หนึ่งพันหกร้อย จุด นั่นหมายความว่าสัญญาณ sell ที่เกิดขึ้นณปัจจุบันถือว่าเข้าเงื่อนไขไหมครับ ตรงนี้ถือว่าเข้าเงื่อนไขนะครับ แต่ตัวของเส้นตรงกลางเนี่ยมันก็จะวิ่งตามระดับตัวของราคาณปัจจุบันเนี่ยมากที่สุด แต่ถ้าเกิดว่าณปัจจุบันอ่ะประมาณนี้ในการจำลอง ที พี ก็คือประมาณเส้นตรงกลางแบบนี้นะครับ เข้าใจได้ไม่ยากเนาะ แล้วก็ ที พี เส้นกลาง อันนี้คือ step ที่หนึ่งแล้วถ้าเป็น buy อ่าเป็น buy ตรงนี้ก็สามารถ ที พี ที่เส้นบริเวณตรงกลางนะครับ ตรงนี้ก็จะได้ระยะประมาณ ผมคิดว่าน่าจะมากกว่าพันนะ อ่าประมาณ หนึ่งพันสองร้อย หนึ่งพันสามร้อย เนี่ยเราสามารถ ที พี เส้นตรงกลางได้เลย นี่คือการวาง ที พี ใน step ที่หนึ่ง step ที่สองนะครับ เราเริ่มมีทักษะในเรื่องของการคำนวณระยะ risk reward ratio นะครับ risk reward ratio คืออะไร คือเรื่องของความเสี่ยงเมื่อเราเปรียบเทียบกับความคุ้มค่า นะครับ time frame ที่เราเลือกใช้นะครับ time frame ที่เราเลือกใช้เนี่ยก็คือ เอ็ม ห้า เอ็ม สิบห้า แล้วก็ เอ็ม สามสิบ ผมจะกำหนดนะครับระยะ ที พี ให้เพื่อนๆเนี่ยนะครับได้นำไปใช้แบบจำเป็นตัวเลขแบบเป๊ะๆแบบนี้ได้เลย ถ้าเป็น เอ็ม ห้า ตั้ง ที พี เท่าไหร่ครับ ห้าร้อย ถ้าเป็น เอ็ม สิบห้า ตั้ง ที พี เจ็ดร้อยห้าสิบ ถ้าเป็น เอ็ม สามสิบ นะฮะถ้าเป็น เอ็ม สามสิบ ตั้ง ที พี หนึ่งพัน นะฮะแล้วถ้าเป็น หนึ่ง ชั่วโมงนะครับสามารถทำระยะได้ค่อนข้างไกลนะ อย่างที่ผมยกตัวอย่างให้กับเพื่อนๆก็คือ สองพัน จุดนะครับ ในตัวของระยะถ้าเราเปรียบเทียบในตัวของความเสี่ยงก็คือ ห้าร้อย นะครับ ตัวของความเสี่ยงเนี่ยคือ ห้าร้อย นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยระยะถ้าเป็น อาร์ อาร์ นะครับ ถ้าเป็น อาร์ อาร์ เนี่ย ถ้าเป็น เอ็ม ห้า นะครับ จะได้ระยะ อาร์ อาร์ จะได้ระยะ อาร์ อาร์ เนี่ยเดี๋ยวผมจำลองให้กับเพื่อนๆดูเลยนะนะครับ มันก็จะเป็น หนึ่ง ต่อ หนึ่ง นะครับ ถ้าเป็น เอ็ม สิบห้า นะครับ ระยะ อาร์ อาร์ ที่เราได้ก็เป็น หนึ่ง นะครับ ต่อ หนึ่งจุดห้าศูนย์ นะครับ ถ้าเป็น สามสิบ นาทีนะครับ ถ้าเป็น สามสิบ นาทีนะครับ อาร์ อาร์ ที่เราได้ก็จะเป็น หนึ่งต่อสอง นะครับ ถ้าเป็น หนึ่ง ชั่วโมงล่ะ ถ้าเป็น หนึ่ง ชั่วโมงนะฮะ หนึ่ง ต่อ สี่ แบบนี้นะครับ ผมก็บอกเลยว่าเป็นตัวเลขที่เราเองก็สามารถตั้งแบบกำหนดไว้ได้เลยนะ ก็ซึ่งเป็นตัวเลขกลมๆที่เราสามารถแบบคือแบบจำได้ไม่ยากอะนะฮะ จำได้ไม่ยาก คือต้องทำความเข้าใจแบบนี้ก่อนนะครับ เพื่อนๆว่าตัวของ อ่า target เนี่ยนะฮะ หรือว่าตัวของเทคนิคที่เราใช้ต่อให้เราไม่ได้ใช้ตัวของ template ก็แล้วแต่นะ ตัวของเทคนิคที่เราใช้นะฮะ มันขึ้นอยู่กับ time frame อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นถ้าเราใช้ template ใน time frame ที่เล็กลงสัญญาณข้อดีนะ ก็คือเราจะมีในตัวของสัญญาณให้เราได้เทรดเนี่ยเยอะมากนะครับ แต่ว่าระยะเนี่ยก็จะทำระยะได้ไกลไม่มากเท่าไหร่นะผมก็เลยกำหนดมาแล้วว่าตัวเลขที่มันเหมาะสมนะตัวเลขที่มันเหมาะสมเนี่ยถ้าเกิดว่าเป็น เอ็ม ห้า นะครับก็คือ ห้าร้อยนะฮะถ้าเป็น เอ็ม ห้า ก็คือ ห้าร้อย ส่วนถ้าเป็น เอ็ม สิบห้า นะครับก็คือ เจ็ดร้อยห้าสิบ ส่วนถ้าเป็น สามสิบ นาทีก็คือ หนึ่งพัน นะฮะถ้าเป็น หนึ่ง ชั่วโมงก็คือ สองพัน นะแบบนี้เลยผมคิดว่าสำหรับเพื่อนๆที่เริ่มต้นนะสำหรับเพื่อนๆที่เริ่มต้นนะผมคิดว่าในเรื่องตัวเลขของการวางระดับ อาร์ อาร์ แบบนี้ถือว่าไม่กิเลนะมันสวยงามมากๆนะฮะหนึ่งต่อหนึ่ง หนึ่งต่อ หนึ่งจุดห้า หนึ่งต่อสอง แล้วก็ หนึ่งต่อสี่ ถ้าเป็น time frame เล็กจุดเข้าเยอะแต่ว่าระยะทำได้ไม่ค่อยไกล ถ้าเป็น time frame ใหญ่นะครับจุดเข้าจะน้อยแต่สามารถทำระยะได้เยอะ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆสามารถเลือก time frame นะฮะที่เหมาะสมกับการเก็บระยะของเรา ถ้าเพื่อนๆเป็นคนที่ชอบเล่นระยะสั้นเป็น day trading เป็น scalping trading นะก็ใช้ เอ็ม ห้า เอ็ม สิบห้า ได้ก็คือ ห้าร้อย เจ็ดร้อยห้าสิบ นะฮะถ้าเกิดเพื่อนๆชอบถือระยะนิดนึงนะครับเป็นคนที่มีงานมีสิ่งที่ต้องรับผิดชอบนะครับมีภารกิจที่ต้องดูแลตลอดเนี่ยก็ปรับ time frame ให้มันใหญ่ขึ้นมา แต่ผมจะบอกเพื่อนๆว่าเราไม่จำเป็นที่จะต้องเฝ้าหน้าจอตลอดเวลานะครับ เหมือนกับการที่ต้องดูตาม trade setup เป็นของตัวเอง เพราะว่ามันจะมีตัวของ Telegram นะที่มีการเด้งแจ้งเตือนสัญญาณ เราก็นำมากรองดูอีกทีว่ามันคือ time frame อะไร แล้ว time frame ที่เกิดขึ้นใน Telegram เนี่ยในสัญญาณที่เกิดขึ้นเนี่ยมันตรงตามเงื่อนไขไหมนะครับ ก็คือ sell บนนะครับ sell บน buy ล่างนะครับ ตรงกลางไม่เอานี่นะ sell บน buy ล่างตรงกลางไม่เอา นี่ฮะ นี่ง่ายมากเห็นไหมฮะง่ายมาก ทีนี้ step ที่ หนึ่ง ผ่านไปแล้วก็คือเส้นกลาง step ที่ สอง ก็คือการกำหนด ที พี ให้ชัดเจนเลยนะครับว่าเราจะตั้ง ที พี ไว้ที่เท่าไหร่เท่าไหร่ อันนี้คือเรากำหนด ที พี ไว้ชัดเจนนะครับ step ที่สามนะครับ step ที่สามเนี่ยเราอาจจะใช้ในเรื่องของ Fibonacci เพิ่มเติม แต่เรื่องของการใช้ Fibonacci เนี่ยผมคิดว่าเดี๋ยวผมจะทำเป็นคลิปวิดีโอเพิ่มเติมขึ้นมา เพราะว่าในการใช้ step ที่ หนึ่ง และ step ที่สองเนี่ยผมคิดว่าก็สามารถทำกำไรได้แล้ว step ที่สามเนี่ยนะครับเราอาจจะมาทำความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของการใช้แนวรับแนวต้านนะครับที่มันเป็นแนวรับแนวต้านอัตโนมัตินะครับคำว่าแนวรับแนวต้านเนี่ยเพื่อนๆก็คงจะ จำลองด้วยตัวเองได้อยู่แล้วนะครับ ราคาสัมผัสกันนะครับ swing high สัมผัสกับ swing high ก่อน swing low สัมผัสกับ swing low เก่าอะไรพวกนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นตัวของแนวรับแนวต้านนะครับที่มีชื่อว่า support resistance dynamic เนี่ยเขาจะขึ้นเป็นตัวของรับต้านนะครับให้เราแบบอัตโนมัติเลยนะฮะเห็นไหมฮะว่าตรงนี้นะครับถ้าเส้นมันไม่ค่อยชัดเดี๋ยวผมทำให้ดูอีกรอบหนึ่งอ่ะบริเวณประมาณนี้ นะฮะ อ่ะบริเวณนะครับแนวรับแนวต้านนะครับนี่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 นะครับเห็นไหมฮะ คือจริงๆเนี่ยบนหน้าจอจะเป็นเส้นสีน้ำเงินนะครับตรงนี้ก็ถือว่าเป็นแนวต้านนะครับตรงนี้ก็ถือว่าเป็นแนวต้านเห็นไหมครับเราเองก็สามารถจำลองได้ด้วยตัวเองแหละแต่บางคนก็ยังไม่ค่อยมีความมั่นใจเกี่ยวกับเรื่องของการจำลองแนวรับแนวต้านว่าเฮ้ยมันจะต้องกำหนดที่ไส้หรือมันจะต้องกำหนดที่เนื้อนะครับของแท่งเทียนนะฮะแต่ตัวนี้เนี่ยเป็นแนวรับแนวต้านที่ขึ้นมาอัตโนมัติเลยนะครับซึ่ง step ที่สามเนี่ยมันอาจจะใช้เรื่องของแนวรับแนวต้านเพิ่มเติมนะครับในเรื่องของการตั้ง ที พี หรือว่า Fibonacci แต่ผมคิดว่า step ที่หนึ่งกับ step ที่สองเนี่ยตัวนี้เพื่อนๆก็สามารถทำกำไรได้แล้วเช่นถ้าเกิดว่าเป็น time frame หนึ่งชั่วโมงที่ผมยกตัวอย่างขึ้นมาแบบนี้นะฮะเราจะเห็นว่าตัวของอ่า ที พี นะครับเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกันนะฮะตั้งไว้ห้าร้อยนะครับทุก time frame นะตั้งความเสี่ยงไว้ที่ห้าร้อยนะครับตั้งความเสี่ยงไว้ที่ห้าร้อยส่วนหนึ่งชั่วโมงเราใช้เท่าไหร่ฮะหนึ่งชั่วโมงเราใช้ สองพัน เนาะเนี่ยโอ้โหเหลือๆเลยนะเพื่อนๆเหลือๆเลยบอกเลยนะฮะว่าเหลือๆเลยนะฮะเห็นไหมฮะอ่านี่ สองพัน นะครับแล้วถ้าเป็น buy นะฮะอันนี้อันนี้ล่ะ สองพัน ได้ไหม นะครับอันนี้ถือว่าเป็น sell ตามเงื่อนไขนะฮะนี่ฮะ สองพัน คือแบบเหลือๆเลยนะแล้วถ้าเป็น buy แล้วถ้าเป็น buy ปึ๊บ stop loss ห้าร้อย ที พี สองพัน เห็นไหมฮะโอ้โหเหลือๆเลยเห็นไหมเหลือๆเลยแต่เบื้องต้นอ่ะเบื้องต้นคือกำหนดไว้ สองพัน ก่อนนะฮะกำหนดไว้ สองพัน ก่อนโอ้โหเหลือๆเลยใช่ไหมฮะเหลือๆเลยนะฮะ stop loss ห้าร้อย ที พี สองพัน ตรงนี้ถือว่าเข้าเงื่อนไขไหมฮะทบทวนกันอีกทีหนึ่งตรงนี้ถือว่าเข้าเงื่อนไขไหมฮะถือว่าไม่เข้าเงื่อนไขนะฮะถือว่าไม่เข้าเงื่อนไขนะฮะเพราะฉะนั้นเราก็จะไม่ได้วาง position ตรงนี้นะก็ปล่อยข้ามไปนะแค่นี้เราก็หนึ่ง สอง สาม อ่า สี่ครั้งนะครับที่เข้าเงื่อนไขแล้วเราก็สามารถทำกำไรได้สี่ครั้งนะครับครั้งละ สองพัน นะฮะก็คือ แปดพัน นะฮะก็คือ แปดพัน นะครับคือ แปดพัน จุดนะก็ถือว่าค่อนข้าง perfect อยู่เหมือนกันนะค่อนข้าง perfect อยู่เหมือนกันในการที่เราทำตัวของระยะในการเข้าตามสัญญาณได้นะครับทีนี้ครับอีกหนึ่งเครื่องมือนะฮะที่หลายๆคนนะครับให้ความสนใจเลยก็คือสำหรับคนที่มีอยู่แล้วนะครับก็คือ เอส ดี Mean นะครับวิธีการใช้งานที่ผมนำมาปรับใช้นะครับมันอาจจะไม่ค่อยได้ใช้ตลอดเวลาแต่มันมีความสำคัญอยู่เช่นที่ว่าในลักษณะที่ สัญญาณนะครับที่เกิดขึ้นสำหรับคนที่ชื่นชอบในเรื่องของการรันระยะตรงนี้เลย เมื่อตัวของสัญญาณนะที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็น sell หรือว่าเป็น buy นะครับไม่ว่าจะเป็น sell หรือว่าเป็น buy นะใกล้เคียงกันกับ สอง เอส ดี แบบนี้ในภาพของการทำระยะเนี่ยผมสามารถจำลองได้มากกว่า สองพัน จุดนะอย่างเช่นตรงนี้เพื่อนๆก็เห็นกันอยู่ว่า Max Profit จริงๆเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สองพันแปดร้อย เกือบเกือบ สามพัน นี่คือสัญญาณ หนึ่ง ชั่วโมงนะสัญญาณ หนึ่ง ชั่วโมง ตรงนี้ใกล้ สอง เอส ดี ไหมอ่ะตรงนี้นะฮะถือว่าแตะระดับ สอง เอส ดี นะครับแตะระดับ สอง เอส ดี นี่นะฮะคือมันเป็นจุดเข้าที่น่าติดตามมากกว่ามันเป็นมันเป็นน้ำหนักที่มันน่าติดตามเพิ่มเติมอ่ะนะผมพูดกับเพื่อนๆแบบนี้เลยสำหรับส่วนตัวผมนะผมใช้แบบนี้เห็นไหมฮะคือพอแตะระดับ สอง เอส ดี ดูดีนะแตะ สอง เอส ดี สัญญาณ sell เกิดขึ้นนะครับ หนึ่ง เอส ดี ก็ได้นะ หนึ่ง เอส ดี สอง เอส ดี สัญญาณ sell เกิดขึ้นสัญญาณ buy เกิดขึ้นภาพในเรื่องของการทำระยะเนี่ยเวลาที่ดึงกลับมาถ้าเป็นเทรนขาขึ้นหรือว่าเด้งกลับขึ้นไปในกรณีที่เป็นเทรนขาลงเนี่ยมันจะค่อนข้างแรงมากๆนะมันจะค่อนข้างแรงมากๆแต่ภาพนี้ก็เหมือนกันนะภาพนี้ก็เหมือนกันภาพนี้อาจจะไม่ได้แตะระดับตัวของ เอส ดี แต่มันมี volume ด้วยตลาดอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยหลายๆคนนะที่บอกว่าอยากจะทำระยะแต่ไม่รู้ว่าสัญญาณจากเครื่องมือ Gold hunter ที่เกิดขึ้นน่ะสัญญาณจาก Gold hunter ที่เกิดขึ้นน่ะไม่รู้ว่าตรงไหนสามารถทำระยะได้เราสามารถจำลองจากตัวของแนวรับแนวต้านนะครับสามารถจำลองจากตัวของแนวรับแนวต้านที่เป็นอัตโนมัติเลยนะฮะว่ามันเป็นแนวแข็งหรือเปล่าระดับตัวของแนวรับแนวต้านเนี่ยตรงนี้มันเป็นแนวแข็งหรือเปล่าแล้วก็นำมาดูเพิ่มเติมว่ามันมีตัวของค่า Standard Deviation เนี่ยที่เกิดขึ้นแต่ระดับ สอง เอส ดี สาม เอส ดี หรือเปล่าเส้นแรกก็คือถ้าดูตามนี้เลยนะเส้นแรกก็คือบวก หนึ่ง เอส ดี นะฮะถ้าลงระดับล่างก็คือลบ หนึ่ง เอส ดี เส้นที่สองก็คือบวก สอง เอส ดี บวก สาม เอส ดี บวก สี่ เอส ดี ตามลำดับแล้วกรณีแบบนี้นะเพื่อนๆถ้า หนึ่ง ชั่วโมงแตะ สี่ เอส ดี เมื่อไหร่เป็นจังหวะกลับตัวที่ค่อนข้างรุนแรงมากๆถ้าใครได้เข้า sell หรือเข้า buy บริเวณบวก สี่ เอส ดี หรือลบ สี่ เอส ดี ใน time frame ที่ใหญ่ผมบอกเลยว่าภาพตรงนั้นสามารถทำระยะได้เป็นหมื่นจุดนะฮะสามารถทำระยะได้เป็นหมื่นจุดเลยนะครับคลิปวิดีโอนี้ก็คือเบื้องต้นนะสำหรับในเรื่องของการใช้งานเครื่องมือ Gold hunter นะรวมไปถึงการกรองสัญญาณต่างๆการกำหนดระยะ ที พี เอส แอล ต่างๆการใช้แนวรับแนวต้านที่เป็นอัตโนมัตินะครับหรือการที่เรานำตัวของค่า Standard Deviation หรือว่าตัวของเครื่องมือ เอส ดี บี เนี่ยนำมาประยุกต์ใช้นะก็ถือว่า สามารถทำกำไรได้เลยนะฮะสามารถทำกำไรได้เลยทีนี้ครับการบ้านสำหรับคลิปวิดีโอนี้สำหรับเพื่อนๆที่เข้ามานะครับลองตรวจเช็คแล้วก็ลองตรวจสอบตัวเองดูนะครับว่าเราเป็นคนที่ชอบเก็บสั้นหรือเราเป็นคนที่ชอบถือนะครับแล้วเราก็มาตรวจสอบดูว่า time frame อะไรใช้ ที พี เท่าไหร่นะครับนี่คือเบื้องต้นนะเพื่อนๆผมบอกเลยว่าแค่นี้เนี่ยก็สามารถทำกำไรได้แล้วนะฮะก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับก็ถือว่า การใช้เครื่องมือที่ผมนำมาแบ่งปันให้นะครับ การใช้เครื่องมือที่ผมนำมาแบ่งปันให้นะครับ เพื่อนๆอาจจะดูย้อนหลังอีกทีหนึ่งนะครับว่าเฮ้ยมันมันจะจริงหรือเปล่า มันจะสามารถใช้การได้หรือเปล่า เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีนะฮะ ก่อนที่จะไปพักกันในคลิปวิดีโอนี้ เมื่อเกิด sell นะเหนือสัญญาณเนี่ยเราก็ sell ลงมานะเมื่อเกิด sell นะเหนือสัญญาณแล้วก็ sell ลงมาเห็นไหมฮะโอเค ยังไม่มีสัญญาณอะไรเกิดขึ้น ยังไม่มีสัญญาณอะไรเกิดขึ้นนะฮะ ตรงนี้ sell เนี่ยมันยังไม่ถึงนะฮะ มันยังไม่ถึงนะฮะ อ่ารอติดตามรอติดตามนะ เป็นยังไง นี่ backtest ให้ดูเลยนะฮะ คือหนึ่งชั่วโมงอาจจะไม่ค่อยได้ขึ้นบ่อยอะไรขนาดนั้น นะครับ อ่าขึ้น sell เหนือเส้นด้านบนเนี่ยเราก็ sell ลงมาเลย เห็นไหมฮะ ที พี สองพัน เหลือๆนะฮะ เหลือปัจจุบันเนี่ยเรามาติดตามกันนะ เรามาติดตามกันว่าสัญญาณตรงนี้จะสามารถทำ ที พี ให้เราได้หรือเปล่า สองพัน จุดใน Time Frame หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ เดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่นะครับในคลิปวิดีโอหน้า คิดว่าคลิปวิดีโอนี้นะครับคงเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับ ไม่มากก็น้อยนะครับ เดี๋ยวเรามาติดตามข้อมูลนะครับ มาติดตามการแบ่งปันดีๆในคลิปวิดีโอถัดไปสำหรับคลิปวิดีโอนี้ต้องขอบคุณทุกคนมากๆนะครับ ไว้พบกันครับ สวัสดีครับ